ลองนึกภาพว่าคุณกำลังยืนอยู่หน้ากล้องเปิดวิดีโอใหม่ในช่องของคุณ แล้วคุณพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความดราม่าและน่าสนใจเพื่อดึงผู้ชมเข้ามาตั้งแต่วินาทีแรก คุณบอกว่าคุณรู้ไหมว่ามีปืนหลายรุ่นทั่วโลกที่ทรงพลังและโด่งดังมาก แต่ถูกห้ามไม่ให้ประชาชนได้ครอบครองในหลายประเทศ คุณอาจเคยเห็นมันในภาพยนตร์ในข่าวหรือแม้แต่ในวิดีโอเกม แต่ในโลกแห่งความจริงอาวุธเหล่านี้กลับถูกมองว่าอันตรายเกินไป และไม่ควรอยู่ในมือของคนทั่วไป วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องจริงทั้งหมดของปืนที่ถูกแบนในหลายประเทศ เรื่องราวที่จะทำให้คุณมองอาวุธปืนในมุมใหม่แน่นอน คำพูดเปิดแบบนี้คือเบ็ดดึงคนให้กดดูต่อ เพราะใครรอนก็อยากรู้ว่าปืนรุ่นใดที่รัฐบาลถึงกับสั่งห้ามเมื่อเรามองโลกของอาวุธปืน จะเห็นได้ว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของเทคโนโลยีหรือการป้องกันตัวแต่ยังเกี่ยวพันกับการเมือง กฎหมายและความปลอดภัยของสังคมปืนบางชนิดถูกมองว่าเป็นอันตรายต่อสาธารณะเนื่องจากความสามารถในการยิงที่รุนแรง ความแม่นยำสูงหรือศักยภาพในการทำลายล้างซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมประเทศจำนวนมากถึงเลือกที่จะออกกฎหมายห้ามการขายหรือการครอบครอง และไม่ใช่แค่เรื่องความปลอดภัยเท่านั้น แต่ยังเป็นเรื่องของประวัติศาสตร์และความขัดแย้งที่ปืนแต่ละรุ่นเคยสร้างไว้หนึ่งในตัวอย่างที่ถูกพูดถึงบ่อยมากคือ-47 ปืนจู่โจมจากรัสเซียที่โด่งดังที่สุดในโลกแม้มันจะเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งและราคาที่เข้าถึงได้ง่าย แต่ก็ถูกใช้ในการก่อสงครามและความขัดแย้งจำนวนมหาศาลทำให้รัฐบาลหลายประเทศเช่นสหรัฐอเมริกา สหราชอาณาจักรและออสเตรเลียห้ามประชาชนครอบครองเวอร์ชันอัตโนมัติเต็มรูปแบบ แม้จะยังมีเวอร์ชันกึ่งอัตโนมัติที่วางขายอยู่บ้าง แต่ก็มีกฎระเบียบเข้มงวดมากก็ไม่ใช่ว่าจะซื้อได้ง่ายๆความอันตรายของมันไม่ใช่เพียงเพราะมันยิงได้เร็ว แต่เพราะมันถูกออกแบบมาให้ทนทานใช้งานง่าย และพร้อมสำหรับสนามรบมากกว่าการป้องกันตัวเองในชีวิตประจำวันอีกหนึ่งปืนที่หลายประเทศสั่งห้ามคืออุซิจากอิสราเอลปืนกลขนาดเล็กที่คุณอาจเคยเห็นในภาพยนตร์แอคชั่นยุค 80 มันมีขนาดกระทัดรัดยิงได้เร็ว และใช้งานสะดวกเกินไปซึ่งทำให้รัฐบาลหลายประเทศกังวลว่าหากปล่อยให้แพร่หลายจะเป็นอาวุธยอดนิยมในมือของแก๊งอาชญากรรม ดังนั้นประเทศอย่างแคนาดาอังกฤษและแม้แต่สหรัฐอเมริกาบางรัฐก็ตัดสินใจแบนอูซีในรูปแบบอัตโนมัติทั้งหมด ความจริงคืออาวุธเล็กๆนี้สามารถปลดปล่อยกระสุนจำนวนมากในเวลาเพียงไม่กี่วินาทีซึ่งในบริบทของสงคราม มันคือข้อได้เปรียบแต่ในชีวิตพลเรือนมันอันตรายเกินกว่าจะควบคุมได้แล้วเราจะไม่พูดถึงปืนไรเฟิลแบริต50 ได้อย่างไร นี่คือหนึ่งในปืนไรเฟิลที่ทรงพลังที่สุดที่เคยมีมาด้วยความสามารถในการยิงทะลุเกราะและแม้แต่ทำลายยานพาหนะ มันไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อการป้องกันบ้านเลยแม้แต่น้อย แต่เพื่อสงครามโดยเฉพาะด้วยความแม่นยำสูงและพลังทำลายล้างที่มาก จนสามารถยิงเป้าหมายไกลเป็นกิโลเมตรได้ ปืนนี้จึงถูกห้ามในหลายประเทศเช่นกันเนื่องจากถ้ามีการนำไปใช้ผิดทางมันสามารถเปลี่ยนสมรภูมิในเมืองให้กลายเป็นฝันร้ายได้ทันที ประเทศที่อนุญาตก็จะควบคุมอย่างเข้มงวดมาก เพราะมันไม่ได้เป็นอาวุธที่ใครควรจะได้ถือในสถานการณ์ปกติไม่เพียงแค่ปืนกลหรือไรเฟิลหนักที่ถูกแบน ปืนสั้นบางรุ่นก็ถูกห้ามเช่นกัน โดยเฉพาะปืนพกกระทัดรัดที่สามารถซ่อนพกได้ง่ายตัวอย่างเช่นบางประเทศในยุโรปไม่อนุญาตให้ประชาชนครอบครองปืนสั้นที่มีขนาดเล็กมาก เพราะกลัวว่าจะถูกใช้ในอาชญากรรม การที่ปืนเล็กพกง่ายและยิงได้เร็ว แม้จะไม่ได้ส่งพลังเหมือนไรเฟิลใหญ่ แต่กลับเป็นภัยคุกคามต่อความปลอดภัยสาธารณะในระดับที่น่ากลัว ประเทศเหล่านี้จึงเลือกที่จะป้องกันไว้ก่อนในอีกมุมหนึ่งมีบางประเทศที่อนุญาตให้ครอบครองปืนได้เกือบทุกชนิด แต่ก็มีกฎเกณฑ์การใช้งานที่เข้มงวด เช่นสหรัฐอเมริกาแม้จะเป็นประเทศที่มีเสรีภาพด้านปืนมากที่สุด แต่ปืนอัตโนมัติเต็มรูปแบบหรือปืนกลขนาดใหญ่ส่วนใหญ่ก็ยังถูกแบนสำหรับประชาชนทั่วไป ความจริงคือกฎหมายของสหรัฐอเมริกาแบ่งละเอียดมากและบางรัฐเข้มงวดกว่ารัฐอื่นดังนั้นแม้จะเป็นประเทศเดียวกัน แต่ประชาชนในรัฐต่างๆ ก็อาจเข้าถึงอาวุธแตกต่างกันไปความซับซ้อนเหล่านี้คือสิ่งที่ทำให้การพูดถึงปืนที่ถูกแบนไม่ใช่เรื่องตรงไปตรงมา เพราะแต่ละประเทศมีเกณฑ์และบริบทที่แตกต่างกันอีกเรื่องที่น่าสนใจคือปืนที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อตลาดพลเรือน แต่กลับถูกสั่งห้ามเพราะความนิยมที่มากเกินไปเช่นหอ-15ในสหรัฐอเมริกาแม้ว่าจะเป็นเพียงปืนกึ่งอัตโนมัติ แต่รูปร่างที่คล้ายกับM16 หรือ M4 ทำให้หลายประเทศรวมถึงออสเตรเลียและนิวซีแลนด์สั่งห้ามประชาชนถือไว้หลังจากเหตุกราดยิงร้ายแรง AR-15 กลายเป็นสัญลักษณ์ของการถกเถียงเรื่องสิทธิการครอบครองปืน เพราะฝ่ายหนึ่งมองว่าเป็นอาวุธอันตรายที่ไม่มีเหตุผลจะอยู่ในบ้าน ในขณะที่อีกฝ่ายกลับมองว่าเป็นสิทธิของประชาชนที่จะป้องกันตัวเอง ทำไมรัฐบาลถึงจริงจังกับการแบนปืนบางรุ่นขนาดนี้ คำตอบนั้นซับซ้อนแต่หลักกกมาจากประเด็นความปลอดภัยสาธารณะอาวุธที่ยิงได้เร็วเกินไปทำลายล้างสูงเกินไป หรือถูกซ่อนพกง่ายเกินไปมักจะเป็นตัวเลือกแรกในการแบน เพราะเมื่อเกิดเหตุร้ายมันสามารถเพิ่มจำนวนผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตได้ในเวลาอันสั้น อีกประเด็นคือภาพลักษณ์และความเชื่อมโยงกับอาชญากรรม และการก่อการร้ายปืนบางรุ่นกลายเป็นที่จดจำเพราะถูกใช้ในเหตุการณ์ที่สะเทือนขวัญ ดังนั้นรัฐบาลบางประเทศจึงเลือกที่จะจัดการปัญหานี้ด้วยการสั่งห้ามโดยตรงในขณะเดียวกัน ผู้สนับสนุนสิทธิการครอบครองปืนก็เถียงว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่ปืน แต่อยู่ที่ผู้ใช้หากคนมีเจตนาร้าย ต่อให้ปืนถูกแบนเขาก็ยังหาทางก่อเหตุได้ด้วยวิธีอื่นอย่างไร ก็ตามสิ่งที่รัฐบาลหลายประเทศกังวลคือการลดความเสี่ยง และการแบนปืนที่ทรงพลังที่สุดหรือปืนที่เสี่ยงที่สุดก็ถูกมองว่าเป็นวิธีการหนึ่งในการป้องกันความรุนแรงถ้าเรามองในอนาคตคำถามคือปืนที่ถูกแบนในวันนี้อาจถูกแทนที่ด้วยอาวุธใหม่ที่ซับซ้อนยิ่งกว่าอาจจะเป็นปืนที่ใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ปืนพลังงานหรือแม้แต่ปืนที่ควบคุมด้วยเดซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะสร้างประเด็นใหม่ๆว่าอาวุธใดควรอยู่ในมือประชาชนและอาวุธใดควรเป็นของกองทัพเท่านั้น ประเด็นนี้ยังคงเป็นข้อถกเถียงไม่รู้จบท้ายที่สุดการพูดถึงปืนที่ถูกแบนในหลายประเทศ ไม่ใช่แค่การเล่าเรื่องอาวุธ แต่มันสะท้อนถึงความกลัวความหวังและความพยายามของสังคมที่จะหาสมดุลระหว่างเสรีภาพและความปลอดภัย สำหรับบางคนการถือปืนคือสิทธิขั้นพื้นฐาน แต่สำหรับบางประเทศการห้ามปืนคือทางเดียวที่จะปกป้องประชาชนจากความโกลาหล และไม่ว่าคุณจะเห็นด้วยกับฝ่ายไหนการรับรู้ถึงข้อเท็จจริงเหล่านี้ทำให้เราเข้าใจโลกได้ลึกซึ้งขึ้น และเมื่อเราปิดท้ายการรีวิวนี้ สิ่งที่ผมอยากฝากเอาไว้คือปืน แต่ละรุ่นไม่ใช่แค่เหล็กกับกลไก แต่มันคือสัญลักษณ์ของยุคสมัย เรื่องราวของความขัดแย้งและการตัดสินใจที่เปลี่ยนชีวิตผู้คนนับไม่ถ้วนการที่ประเทศหนึ่งเลือกจะแบนหรือไม่แบน ไม่ได้สะท้อนแค่เรื่องของอาวุธ แต่สะท้อนถึงคุณค่าที่สังคมนั้นเลือกจะยึดถือสำหรับคุณผู้ชมแล้วคำถามที่สำคัญที่สุดอาจไม่ใช่ว่าปืนไหนถูกแบน แต่คือเราควรรับมือกับโลกที่เต็มไปด้วยอาวุธเหล่านี้อย่างไรราชการ